ต่อไปเชิญ ท่านสถาพร มณีรัตน์นะครับเจ็ดนาทีครับ
กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กระผมสถาพร มณีรัตน์ พรรคเพื่อไทยจังหวัดลำพูน ในนามสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ สิ่งที่เราได้รับฟัง รับรู้มาโดยตลอดนั่นก็คือการแถลงนโยบาย ซึ่งพรรคเพื่อไทยถือว่าเป็นพรรคการเมืองพรรคเดียว ที่กล้าที่จะใช้นโยบายในการขับเคลื่อน แก้ปัญหาเศรษฐกิจแก้ปัญหาสังคมและแก้ปัญหาทางการเมือง เราได้รณรงค์ในการหาเสียง บอกกล่าวสร้างความเข้าอกเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งเราถือว่านี่คือการเมืองที่กินได้ครับ ระบอบประชาธิปไตยที่ให้พี่น้องประชาชนมีความคาดหวัง ความหวังของพี่น้องประชาชนอยู่ที่การเมืองครับท่านประธานและพี่น้องประชาชนที่เคารพ วันนี้ มีข้อสงสัย ว่าสามร้อยบาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จะมีประเด็นปัญหาที่ซักถามอย่างไร ท่านประธานที่เคารพ ผมภาคภูมิใจที่จะต้องพูดในฐานะที่เป็นคนหนึ่ง ที่สนับสนุนให้พรรคเพื่อไทย ประกาศการสร้างมิติใหม่ทางการจ้างงานทั่วประเทศ ให้หมดยุคกดขี่ข่มเหงค่าแรง ให้หมดยุคที่ผู้ประกอบการใช้แรงงานเป็นตัวประกอบการในการหวังแสวงหากำไร ท่านประธานที่เคารพ วันละสามร้อยบาท เดือนหนึ่งยี่สิบสี่วันครับ เจ็ดพันสอง เพื่อคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนผู้ใช้แรงงาน ทำไมกลัวกันนักกันหนา ในขณะเดียวกันผู้ประกอบการครับ ภาษีก็จะได้ลด บี โอ ไอ ก็ได้ลด รัฐซับซิได้ทุกอย่าง คุณเปิดตลาดใหม่รัฐก็ซับซิได้คุณแต่งสูทส่งลูกไปเรียนเมืองนอกเจ้าของกิจการ มีทุกสิ่งทุกอย่างแต่คนงานจะได้สามร้อยนะครับ ท่านประธานผ่านไปยังพี่น้องประชาชนผู้ใช้แรงงาน มันช่างยากเย็นแสนเข็ญเสียนี่ไกลครับ วันที่หนึ่งพฤษภาวันแรงงานแห่งชาติ พี่น้องกรรมกรเรียกร้องทุกปี ทุกปี เพื่อต้องการให้วิถีชีวิตที่ดีขึ้นและได้เท่าไหร่ครับปีที่แล้วได้สามบาท สองบาท และตบมือแซ่ซ้องสรรเสริญว่าเรามีคุณูปการต่อกระบวนการแรงงานเงินสองบาทซื้ออะไรได้วันนี้ค่ารถเมล์สามบาทแล้วยกเว้นรถเมล์ฟรี ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นมิติของนโยบาย คือมิติของการที่จะขับเคลื่อนเพื่อให้สังคมได้รับรู้รับทราบว่าต่อไปนี้ กระบวนการในการจ้างงานกระบวนการในผู้ประกอบการจะต้องหมดยุค ในการกดขี่ข่มเหง ผู้ประกอบการจะต้องเป็นจุดหลักแข็งแรง เป็นนักบริหารที่แท้จริงคิดต้นทุนรอบด้าน ไม่ใช่กดเฉพาะแรงงานแล้วก็ไปซื้ออย่างอื่น บางบริษัทไปตรวจสอบเลยครับ กดแรงงานแต่มีรถเบนซ์ในบริษัทซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทเป็นยี่สิบสามสิบคันครับ ไปตรวจดูบัญชีได้เลยครับ ทรัพย์สินมากครับแต่จ้างแรงงานน้อยครับแล้วก็มาคร่ำครวญให้รัฐลดภาษีให้รัฐเอา บี โอ ไอ เข้าใส่ให้รัฐช่วยโน่นช่วยนี่แต่คนงานขอให้รัฐช่วยสามร้อย อย่าตกใจครับ ทำได้แน่นอน อย่าตกใจเสร็จแล้วกิจการไหนที่มีผลกระทบจริงๆท่านประธานรัฐสภาผ่านไปยังผู้บริหารครับ วันนี้เนี่ยในระบบประกันสังคม เรามีเงินจ้างสามร้อยบาทเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว ก็เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละครับที่ต่ำกว่าสามร้อย ที่ต่ำกว่าสามร้อยแต่ค่าเฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ย มันไม่กระเทือนมากหรอกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ประกอบการผู้ที่มีเสียงดังสภาทั้งหลายฟังเสียงกรรมกรบ้าง ฟังเสียงของผู้ใช้แรงงานบ้างครับว่าเขาคิดยังไง เงินสามร้อยบาทต่อวันครับ คิดดูสิครับเดือนหนึ่ง เจ็ดพันสอง ทำยี่สิบสี่วัน ไหนลูกไหนเมียไหนพ่อไหนแม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นฝีมือของรัฐบาล ผมให้กำลังใจท่านนายกครับให้กำลังใจทีมเศรษฐกิจครับ ว่าเราจะเปิดมิติใหม่ของการจ้างงานอย่างไร เป็นโจทย์ครับ ไม่ใช่ทำไม่ได้ทำได้ทำทันทีด้วย อยู่ที่ฝีมือของท่านแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ากังวลครับอันไหนที่บอกว่าจะเป็นจะตายให้ได้จะเจ๊งจะย้ายฐานมาครับรัฐต้องช่วย อยากเห็นครับ กลุ่มไหนครับที่จะเจ๊งทันทีทันใดถ้าสามร้อยบาทประกาศทันทีหมื่นห้าเนี่ยอยากเห็นครับ กลุ่มธนาคารเลยครับ กลุ่ม เอส เอ็ม อี กลุ่มไหนครับอยากเห็นครับมันจะเจ๊งเนี่ย แล้ววิถีชีวิตของพี่น้องผมกรรมกรของผม คนที่อยู่รากหญ้าจริงๆของกระผม เขาจะได้เห็นว่าเออสามร้อยบาท ทำให้ช่วยวิถีชีวิตเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียต่อไปนี้คนขึ้นลำไยบ้านผมที่ลำพูนสามร้อยห้าสิบ คนเด็ดลำไยสามร้อยยี่สิบหายากด้วยครับ ชาวนาเขาไปไกลครับปลูกนาเนี่ยวันละสี่ร้อยหายากด้วย และทำไมไม่คิดความเป็นจริงครับ เราต้องเอาความเป็นจริงมาพูดกัน การจ้างงานวันนี้กระบวนการภาคเกษตรเขาไปไกลแล้วเขาเหมาครับ เขาตัดช่วงไปแล้ววันหนึ่งเขาได้สามร้อยสี่ร้อย เพราะฉะนั้นนี่กราบเรียนด้วยความเคารพว่านโยบายสามร้อยไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะต้องมาเอะอะโวยวายแล้วจะมาเป็นเดือดเป็นร้อนคุยกันด้วยโลกของความเป็นจริงครับ คุยกันด้วยความเป็นจริงแล้ววิถีชีวิตลูกหลานกรรมกรกรรมกรชาวไร่ชาวนาจะได้มีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น แค่นี้แหละครับ แค่นี้แหละครับส่วน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป็นความสามารถของรัฐบาลครับ ว่าจะทำโครงสร้างเงินเดือนแห่งชาติอย่างไร จะทำปรับสภาพการจ้างอย่างไรอยู่ที่ความสามารถของทีมผู้บริหาร ท่านประธานที่เคารพผมขอขอบคุณครับที่ให้ผมลุกขึ้นมาที่อึดอัดผมอยากจะเห็นวิถีชีวิตของคนส่วนใหญ่ทั้งประเทศ ไปพร้อมๆกันครับ ไม่ใช่ผู้ประกอบการรวยเอารวยเอาคนจนก็จนเอาจนเอา ช่องว่างก็ห่างขึ้นห่างขึ้น เรากระเถิบนิดเดียวเองครับ ไม่มากเลยครับแล้วคนไหนที่เดือดร้อนจะเป็นจะตายจะเจ๊งภายในสามวันเจ็ดวันถ้าขึ้นสามร้อยมาบอกรัฐบาลสิครับ คุณจะต้องช่วยหนึ่งสองสาม ท้ายที่สุดนี้ผมสนับสนุนยินดีที่เห็นรัฐบาลชุดนี้กล้าประกาศกล้าสู้ให้กับคุณภาพชีวิตของคนทั้งประเทศผมให้กำลังใจท่านนายกให้กำลังใจรัฐบาลแต่ถ้าทำไม่ได้เราไม่ว่ากันนะครับถ้าผมจะลุกขึ้นมาทวงถามเหมือนกับว่าผมได้สัญญากับพี่น้องประชาชนมาทั่วประเทศครับกราบขอบคุณท่านประธาน
ท่านแพทย์หญิงพร